กลับมาทันข่าวชาวใต้ข่าวไรวันนี้ไปเลยเจ้าของร้านอาหารในจังหวัดภูเก็ตประกาศปิดร้าน3 วันทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมหลังจากมีผู้หญิงสาวคนหนึ่งนะครับที่มีประวัติว่าไปกลับมาจากเกาหลีได้ไปโพสต์ใน
ค่ะ
Facebook ส่วนตัวว่าเข้ามาใช้บริการโดยไม่สังเกตอาการ 14 วันตามที่เขากำหนดนะครับ
ค่ะ
ก็ย้ำความปลอดภัยของครอบครัวพนักงานและก็ลูกค้าต้องมาก่อนครับ โดยจากกรณีที่มีหญิงสาวรายหนึ่งนะครับบอกตัวเองเนี่ยเพิ่งเดินทางกลับมาจากประเทศเกาหลีแล้วมาพูดภาพเช็คเช็คเช็คนะครับน้องแนน
เช็คอินแล้ว
พร้อมกับครอบครัวนะเอาเช็คอิน
อืม ค่ะ
ว่าเนี้ยมาที่ร้านอาหารนะครับต่างๆในจังหวัดภูเก็ตไปหลายแห่งดู โดยไม่มีการกักตัวนะครับติดตามอาการโรคโควิด -19 เป็นเวลา 14 วันตามที่รัฐบาลก็ได้บอกไว้แล้วทางนี้เนี่ยจนมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลมีเดียนะครับเรื่องความไม่เหมาะสมสร้างความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคโควิด -19 ให้สาธารณะครับ
หนึ่งในร้านที่เข้าไปในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนี่แหละค่ะก็คือชื่อร้านดูนากันโซโครคาเฟ่ค่ะในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตก็เป็นหนึ่งในร้านที่หญิงสาวคนนี้ไปอย่างที่เราได้บอกนี่แหละแล้วก็เขาได้โพสต์ภาพแล้วก็เช็คอินทางร้านเนี่ยเขาก็ได้ออกมาติดป้ายประกาศว่าตอนนี้เนี่ยปิดหยุดให้บริการเป็นเวลา 1-3 วันแล้วแหละค่ะซึ่งนายอภิเชษฐ์วงซี่อายุ 40 ปีอันนี้เป็นเจ้าของร้านนะคะเขาก็บอกว่าหลังจากที่ว่าทราบข่าวในโซเชียลนี่แหละตัวเองก็ตรวจสอบว่าเป็นร้านของตัวเองจริงนะแล้วก็ได้ปิดร้านให้บริการทันทีเลยเพื่อความปลอดภัยของคนในครอบครัวรวมทั้งพนักงานและก็ลูกค้าที่มาใช้บริการกันนอกจากนี้เขาก็ได้มีการนำแอลกอฮอล์แล้วก็นำยาฆ่าเชื้อต่างๆนี่แหละค่ะมาเช็ดทำความสะอาดสิ่งของภายในร้านแมทเลยทั้งเก้าอี้แก้วน้ำจานชามอะไรนี่แหละพร้อมทั้งมีการนำสเปรย์ฆ่าเชื้อนี่แหละมาฉีดพ่นตามอาคารแล้วก็ต้นไม้แล้วก็จุดเช็คอินต่างๆกันค่ะเพื่อความมั่นใจถึงแม้ว่าหญิงสาวคนนี้นี่แหละค่ะจะไม่ได้เป็นผู้ป่วยแต่ก็ต้องมีการฆ่าเชื้อโรคไว้ก่อนนะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เชื้อหรือถ้าเกิดว่ามีเชื้อจริงๆเนี่ยก็จะได้ไม่แพร่ไปที่คนอื่นค่ะ
นะครับอย่างนี้ต้องสังเกตอาการ14 วันนะครับ
ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าจะปิดเป็นเวลา3 วัน แล้วก็ดูท่าทีว่าปลอดภัยหรือไม่ทางพนักงานลูกค้ามั่นใจมากน้อยเพียงใดหากไม่มั่นใจนะครับหากมั่นใจก็จะเปิดให้บริการต่อแต่หากไม่มั่นใจเนี่ยก็พร้อมจะปิดให้บริการต่อเนื่องนะไม่ว่าจะ5-7 วันหรือว่า1 เดือนก็ตามก็พร้อมนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยอย่างแท้จริงและก็ยินดีนะครับหากมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือให้คำแนะนำนะครับขั้นตอนวิธีการทำความสะอาดที่ถูกต้องเพื่อให้เกิดความปลอดภัยมากที่สุด